สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะน้องนุ้ยนะคะ วันนี้เจอกันนะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
กระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะสำหรับปีใหม่ของเรา แล้วก็สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์เนาะในเรื่องของบริการของไฟแนนซ์ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ
ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
ยังทันอยู่นะคะ ตอนนี้ใครที่คิดมองหาว่าจะซื้อรถ จะซื้อจัดไฟแนนซ์นะให้รีบนิดหนึ่งนะ อย่าเกินวันที่
รีบนะคะ
25 นะคะ เพราะว่าไฟแนนซ์เขาจะหยุดทำการแล้วนะคะ
ใช
ตอ่นนี้นะ ตอนนี้ใครมาวันนี้วันที่เท่าไหร่ 21 ยังทันอยู่
21 แล้ว
อีกตั้ง 4-5 วันนะคะ ตอนนี้เรายังทันอยู่ผลออกผลอนุมัติทันแน่นอน แต่ในการเซ็นไฟแนนซ์เนี่ยรบกวนขออย่าเกินวันที่ 25 เนาะถ้าเซ็นเสร็จแล้วถูกต้อง
ใกล้จะปีใหม่กันแล้วเนาะต้องรีบนิดนึงนะคะต้องรีบหน่อย
นะเพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อก่อนปีใหม่หรือในช่วงปีใหม่นี้เราหยุดยาวไฟแนนซ์จะเปิดอีกทีก็วันที่ 5 ที่ 6 เลยนะคะ ตรงนี้เนาะไฟแนนซ์ก็หยุดยาวไปเลยนะ แต่เต็นท์กฤษฎาเปิดทำการทุกวันนะคะ
ไม่ปิด
เข้ามาได้มาดูมาชมรถได้เลยนะคะ วันนี้
เนาะสำหรับลูกค้าถ้าจะซื้อสดเข้ามาได้เลย เพราะว่าเต็นท์ไม่ปิดโชว์รูมเราเปิดทำการทุกวัน
จ้า จ้า
ไม่ว่าจะ 31 1 หรือว่า 30 1 นะคะ
จ้า
ยังไงก็ไม่ปิดนะ เปิดทำการทุกวัน
เปิดทุกวันนะคะ เปิดปีใหม่เราไม่หยุดจ้ะนะไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็มาได้นะ
สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ใช
แต่ถ้าไฟแนนซ์เนี่ยทำไฟแนนซ์อย่าเกินวันที่
่
25 นะคะ สุดท้ายก็คือไฟแนนซ์ทำวันที่
ใช่ค่ะ
25 แต่หลังจากนั้นก็คือทำดูรถได้จองไว้ได้ จัดไฟแนนซ์ได้ แต่รอผลอาจจะเป็นหลังปีใหม่นะคะแต่ถ้าสำหรับลูกค้าซื้อสดสามารถซื้อได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึง
ซื้อได้ทุกวันเลยค่ะ ปีใหม่ก็ซื้อได้ค่ะ เพราะกฤษฎาเราเปิดทำการทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ไปไหนนะ
ใช่จ้า
อยู่บ้านนะ นอนพักผ่อนอยู่บ้านเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้นะ โทรเข้ามาเนาะนัดนิดนึงเนาะว่าจะเข้ามานะ โทรหาพี่เดือน โทรหาพี่นุ้ยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0832222203 นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสนใจคันไหน ไม่ว่าจะจุดงานปีใหม่เลยโทรเข้ามาขอสายได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ วันนี้พี่เดือนกับพี่นุ้ยนะคะ มีมานำเสนออยู่ 2 คัน
ใช่ค่ะ
2 แบบนะคะ ตอนนี้เป็นตู้แห้งกับตู้เย็นนะคะ ต่างกันตรงไหนต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาดูรายละเอียดนะคะ
ใช่ เนาะ
นะสำหรับวันนี้นะได้รถแบบที่นำมาเสนอวันนี้ดีใจมากน้องนุ้ยนะ
ใช่
ได้รถปีใหม่ ๆ เลย ใหม่มากใหม่เหมือนสภาพป้ายแดงดีใจมากๆที่เรา
ใช่ใหม่จริง อยากเอามาให้ดูอ่ะ
คือมันเพิ่งเข้ามาเรื่องของเรื่องนะคะ เราได้ไลฟ์นะเราเจอคิวก่อนเราได้ไลฟ์เราดีใจมากที่จะได้นำเสนอเพราะว่ารถแบบนี้เป็นไงทำมาหากินได้ขายง่าย
ใช่ ทำมาหากิน
ขายง่ายมากนะคะตรงนี้นะ
นะคะเข้ามาทีไรก็ปล่อยเข้ามาทีไรก็ออกนะพี่เดือนตัวเนี้ย
ปล่อย ใช่ค่ะ นะช้าอดแน่นอนบอกได้เลยนะสองคันนี้ช้าอดหมดแน่นอนไม่มี
ใช่ เนาะ งั้นเราขออนุญาต
ให้เลือกเยอะ
เริ่มในส่วนของตู้แห้งก่อนไหมพี่เดือน
ในส่วนของตู้แห้งตัวนี้เลยค่ะ
เนาะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo นะปี
จ้า ฮะ
2019
ปี 2019 เลย
พี่เดือนปี 2019 ตู้ใหม่มือหนึ่ง
ใหม่มาก ตู้ใหม่ ตู้นี้ใหม่เอี่ยมอ่องเลย ตู้เพิ่งใส่เมื่อวานบอกได้เลย
ตู้ใส่เมื่อวาน
ตู้ใส่เมื่อวานตัวรถเพิ่งมาเมื่อวานก่อนตู้เนี่ยเรามีสั่งสเปคไว้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
มีสเปคแบบนี้เยอะ
สเปค standard อยู่แล้ว
ใช่ก็คือแค่เอารถมาเอาตู้ใส่เลย
นะคะ
เพราะตู้เรามีสเปคไว้อยู่แล้วนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ เนาะและตัวนี้ราคาที่เราจะเปิดในวันนี้นะคะ เป็นราคาที่ไม่ได้คิดค่าตู้
ไม่ได้คิดค่าตู้เลย
ไม่ได้คิดค่าตู้ เป็นราคาที่เราขายราคาไหนเราก็ขายราคาเนี้ยพี่เดือน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะเอาไปเลยที่ราคา
ไม่ ค่ะ
449,000 บาท
449,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ ปี 2019 เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นตัว J พัทตัวท็อปสุดเลย
ใช
นะคะ ตัว่นี้ J พัทนะคะ คือท็อปสุดของรุ่นเขาเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะอ่ะตัวนี้นะน้องนุ้ยยังไงบ้างนะคะ
มาค่ะดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าสำหรับโฉม Revo เขา ตัว Revo คือถ้าไม่ติดตู้ก็จะเป็นรถที่เป็นหัวเดี่ยวอยู่แล้ว พี่เดือนสไตล์รถหัวเดี่ยวกระจังหน้าเขาก็เป็นสีดำ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สีดำทั่วไปอยู่แล้วนะคะลูกค้าไฟ
อ่าฮะ
คือไม่ต้องพูดถึงเลยอะใหม่เอี่ยมแกะกล่องแบบ
ใหม่มาก จ้ะ
เหมือนรถออกจากโชว์รูมอะค่ะพี่เดือน
ใช้งานน้อยด้วยไม่แค่ 20,000
เนาะใช้ 30,000
30,000 นะคะตัวนี้จ้ะ
ไม่แค่ 30,000 กว่าโลแค่นั้นนะคะคันนี้เนาะต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถที่จะเอาไปขนของหรือว่าเข้าร่วมนะคะรถร่วมวิ่งต่างๆนะคะที่ใช้ตู้แห้งมาเลยทางนี้เลยนะคะรีบดูกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเข้ามาแล้วค่อนข้างไปไม่เกิน 3 วัน
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ จ้ะ อ่าฮะ ไปไว
5 วันแน่นอนพี่เดือนเพราะรถพวกนี้
ใช่ และที่สำคัญนุ้ยรถพวกนี้ กู้เต็มฟรีดาว
ลืมบอกใช่
กู้เต็มฟรีดาว
ลูกค้าเครดิตดี
รถแบบนี้นะคะ
กู้เต็มฟรีดาวใช้เงินออกรถ0 บาทได้เลย
0 บาทได้เลยและที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ใช
2.79 นะคะตัว่นี้นะ
ต้องบอกว่ารถกระบะจริงๆไม่มีนะ
อ่าฮะ ไม่มีไม่จะ 3ถูกสุดคือ 3.89
2.79 นะ 2.79 ใช่ ถูกสุด
ใช่
3.89 แต่วันนี้เราให้ลูกค้าที่น่ารักของกฤษฎากู๊ดคาร์นะ
อือหือ
2.79 เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นไปเลยจ้ะ
นะคะมาเลยมา เรามาดูโฉมเขานิดนึงตรงนี้นะ
จ้ะ อ่าฮะ
กระจังหน้าทุกอย่างก็เป็นสีดำตามปกติอยู่แล้วนะคะมาดูตัวนี้นะคะจะเป็นล้อก็เป็นล้อกระทะอยู่แล้วนะคะ ทั่วไปเพราะว่ามันเป็นตัวหัวเดี่ยวใช้รถ่
จ้ะ อ่าฮะเป็นรถใช
ขนของใช้รถวิ่งงาน
มันส่วนมากมันจะเป็นล้อกระทะถ้าเป็นล้อแม็กได้ไหมก็ได้แต่เวลาขับ้มันจะกระด้าง
เนาะ ได ใช่มันจะไม่เหมือนมันจะไม่นุ่มมันจะไม่นุ่มนวลเหมือนรถแม็กของเขา
นะคะ ใช่ ถูกต้องยิ่งเวลาเรา ใส่ของเยอะๆบรรทุกของเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้แบบว่ามันจะกระด้างมันจะแบบเอ้ยมันจะแบบไม่ถ้าใส่แม็กนะมันจะกระด้างมันจะไม่โอเคนะคะตรงนี้เนาะ
กระทะของเขา ถูกต้องค่ะ เนาะ
มีในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะเรียบร้อย
ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะแล้วก็ กระจก
กระจก
ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นสีดำ
ตัวกระจังหน้าค่ะ จ้ะ
ดำสนิทเลยลูกค้าเป็นดำด้านสนิทนะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้มากับ กันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า
จ้ะมีกันศาสตร์ให้เรียบร้อย
ใช่ไม่ต้องติดเลย ไม่ต้องติดเพิ่มนะ
อ่าฮะ
มือจับก็เป็นสีเดียวกัน
จ้ะ
เนาะไอ้ส่วนตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องอะไรเยอะพี่เดือน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเอาตู้แห้งกับตู้เย็นมาเราก็เลยอยากจะมา
เอาตู้ใช่ใช่เราให้ดูแค่ว่าเป็นตู้และตู้ใหม่เป็นรถทำมาหากิน
เราอยากจะมานำเสนอ
body รถทั่วๆไปก็คือเหมือนกันอยู่แล้วค่ะน้องนุ้ยนะ
ใช่
เหมือนกันนะ body เนี่ยทุกคนจะรู้หมดนะใครที่เป็นสาวกของ
นี่
Revo เป็นสาวกของโตโยต้าก็จะรู้อยู่แล้วว่าโฉมนี้เป็นอย่างนี้โฉมนี้แต่เราเอามาให้ดูเนี่ยคือเราจะให้ดูว่า
ใช่ ใช่ อยากนำเสนอ
นำเสนอว่าเรามีรถแบบนี้มีตู้ใหม่ๆแบบนี้
ใช่
ใหม่จริงๆใหม่มาก
ใหม่นะลูกค้าอะให้ดูก่อนนะ
นะ นี่มีแถบ
ไฟทุกอย่างหรือว่าอะไรก็ได้
สะท้อนแสงเขาเรียกอะไร เนี่ยแถบสะท้อนแสงเห็นชัดเจน่
นี่ ใช
ไฟทุกดวงทุกหลอดใส่มาติดหมด
เดี๋ยวนี้เขาเหมือนบังคับนะพี่เดือน
ต้องบังคับต้องมี
นะตู้จะต้องมีแถบสะท้อนแสง่
ใช ใช่
นะคะ จะต้องมีนะลูกค้าใครยังไม่มีต้องรีบติดนะ
อือฮึ
เดี๋ยวตำรวจเรียกตำรวจจับนะจ๊ะ
จ้ะ อ่าฮะ
เนาะดูกรเขานะ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องพี่เดือน
เกียร์กล่องใหม่มากนะทุกอย่างใหม่หมด
ใหม่จริง
นะใหม่เลยบอกเลยว่าตู้เพิ่งใส่มาเมื่อวานคันนี้นะคะ
คือแน่นมากเพราะว่า
เมื่อวานตอนเย็นๆด้วย
แน่นมากเพราะว่าใหม่มาก
ถูกต้องค่ะต้องเอาฝั่งนี้ออก
คือไม่ อยากเปิดเพราะว่ามันต้องมีกลิ่นแน่นอนเลย
ใช่ กลิ่นใหม่เลยนะคะตัวนี้นะคะ
นะ แสบหูแสบตากันเลยนะลูกค้าขา
นี่เลย นะ กลิ่นไม้อัดออกมาเลยกลิ่นใหม่กลิ่นสีกลิ่นเหล็กกลิ่นสแตนเลส
กลิ่นใหม่มาก ใช
ยัง่อยู่ครบหมดมีครบหมดเลยนะ
ลูกค้าบอก
กลิ่นอยู่ครบใหม่มากบอกได้เลย
ใหม่มากต้องบอกว่าย้ำนะคะ
นะ
เป็นตู้มือหนึ่งตู้ใหม่นะ
จ้ะ ความสูง 1.80 มตรด้วยนะแต่กล้องแสบตาบอกมันใหม่จริงนะมันใหม่แยงแสงแยงลูกกระตาเลยนะคะตัวนี้
เป็นไงตากล้อง ตากล้องแสบตา เหม็นเหม็นมากเลยอ่ะ
ใช
ใช่
่
นะต้องบอกว่าใหม่เพราะว่าเพิ่งติดมาเมื่อวาน
อ่าฮะ
แล้วรถเพิ่งเข้ามา ลูกค้าได้ปี
จ้ะ
19
ปี 2019 เลยรถก็ใหม่ตู้ก็ใหม่
แล้วได้ตู้ใหม่ด้วย
ขับไปไม่มีใครรู้แน่นอนว่าคุณซื้อรถมือสองนะคะตัวนี้นะเพราะมันยังเป็นโฉมเดียวกับที่อยู่ในโชว์รูมอยู่นะคะ
ใช่ ถูกต้องดูนะไม้องค์ไม้อัดทุกอย่างยังใหม่กริบเลย
ใหม่มากนะคะ
คืออันนี้เราอยากให้ลูกค้าดูในเรื่องของตู้ เพราะว่าเราอยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับ
ค่ะ
รถที่เป็นรถขนของ
อ่าฮะ
รถที่เป็นรถที่ต้องการเอาไปวิ่งนะคะคุณแค่มีสัญญา มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
อือฮึ
เข้ามาหานุ้ยเข้ามาหาพี่เดือน
ใช่ ได้งานได้เงินแน่นอน
นะคะได้งานแน่นอนแล้วรถพวกนี้นะ เป็นรถทำมาหากินเป็นรถทำมาหากินเนาะต้องบอกว่าถ้าไม่วิ่งไม่ได้เงิน
จ้ะ อ่าฮะ ถูกต้องค่ะ
นะ รถพวกนี้นะคะต้องวิ่งนะเขาเรียกว่าอะไรล้อเลื่อนถึงได้เงิน
ถูกต้องค่ะ
เนาะ ถ้าล้อไม่เลื่อนล้อไม่วิ่งไม่ได้เงินค่ะ
อ่าฮะ
เงินติดไม่ไปนะคะ
<laughs>
เข้ามาที่เราได้เรามีไฟแนนซ์
อ่าฮะ
เรามีสถาบันการเงินกว่า10สถาบัน
ค่ะ
ให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปจัดที่ไหนมาหรือว่าไปดูที่ไหนมาแล้ว ไม่ถูกใจไม่พอใจเข้ามาที่เรา
อ่าฮะ
รถใหม่ปี 19 ตู้ใหม่มือหนึ่ง
ตู้ใหม่
ในราคา 449,000 บาท 449,000 บาทเป็นราคานี้เลย
ฟรีดาวของเรา
ฟรีดาวน์เลย
ฟรีดาวผ่อนอยู่แค่ประมาณ 8,000 ผ่อนแค่
ใช่นะคะ
8,000 เท่านั้นเองนะคะตัวนี้ได้ฟรีดาวออกรถพวกนี้บอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยไม่ตกงานแน่นอนมีเงินมีรายได้เป็นกอบเป็นกำสามารถเลี้ยงตัวเองได้สามารถเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้างของเราได้แน่นอน
ใช่ค่ะ อืม
จากรายได้ปกติแล้วทำงานบริษัทหมื่นกว่าบาท 20,000 เต็มที่ไม่เกินนี้อยู่แล้วเป็นพนักงานนะคะ
ใช่
ถ้าเราเอารถนี้ไปวิ่งเดือนหนึ่งขั้นต่ำต้องมี 5-6 หมื่นขึ้นเป็นอย่างต่ำบางคนได้เป็นแสนนะลูกค้าเราที่ออกไปนะไม่มีใครเขาบอกวิ่งไม่ทัน
โอ้มีอยู่แล้ว ใช่
งานเยอะรับงานใช่นะคะตรงนี้
ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวนี้นะ ลูกค้าที่ทำงานประจำนะ ได้เงินเดือน 20,000 นะ เอารถเนี่ยไปวิ่งอ่ะ ออกจาก พนักงานประจำ
ออกจากงานประจำค่ะ
ออกจากพนักงานประจำแล้วนะ มาวิ่งแล้วก็มาซื้อเพิ่มกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้รถที่บริษัทที่รองรับเกี่ยวกับวิ่งพวกนี้เยอะมาก
เยอะมาก
นะเยอะมากจริงๆ
แล้วยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ยิ่งเอาไปวิ่งร่วมนะได้ดีเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโควิดใครก็ไม่ออกมาข้างนอกไม่จับจ่ายใช้สอยแล้วผ่านออนไลน์ทั้งนั้นนะจัดส่งถึงบ้านทั้งนั้นนะคะตัวนี้เนาะอาชีพนี้ไม่ตกงานแน่นอนนะมีกินมีใช้แน่นอนอาชีพนี้มีแต่ร่ำมีแต่รวยขึ้นไปนะคะ
สบายเลย ถูกต้อง เนาะ ค่ะเนาะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนิดนึงนะคะอ่ะเรามาดูนะตัวนี้
ค่ะ จ้ะ มาที่ท้ายรถของเรา
ท้ายรถนะกระบะเดิม
เดิมมาก
กระบะเดิมทุกอย่างไฟเลี้ยวดวงไฟเลี้ยวขอโทษ
ดวงที่ 3
ไฟเบรก
ไฟเบรกค่ะ
ไฟเลี้ยวดวงที่3มีด้วยเหรอ
<laughs> ไหลตามเธอ <laughs> ค่ะ
ไฟเบรก ไฟเบรกดวงที่ 3นะคะก็มีให้เรียบร้อย
จ้ะดวงใหญ่ชัดเจนด้วยนะคะอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าเหมาะ
นะคะ ถูกต้องดวงใหญ่เนาะใหญ่กว่าตัวแชมป์หน่อยนะคะแล้วก็
มีกันชน
ตัวนี้กันชนเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปติดเพิ่ม
แข็งแรงทนทาน ค่ะนะคะตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะรับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆโลเลยนะคะตัวนี้
เนาะ ไฟก็เป็นไฟเดิมแน่ เนาะ รับน้ำหนักพี่เดือนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันพี่เดือน
ด้านในค่ะใช่
เนาะด้านในว่า
เชิญค่ะด้านในค่ะเชิญค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะ โอ้โหใหม่มากพี่เดือนจ๋า
ใหม่จากกินใหม่ยันมาถึงข้างหน้าเลยนะ
ตัวนี้ใหม่มากๆนะลูกค้าย้ำนิดนึงเพราะว่า <coughs> ปี 2019 ไมล์แค่ 32,000 โลอะ
ค่ะไม่น้อยมาก
ตีซะ 32,000 โลลูกค้าขาคันนี้ย้ำอีกรอบนะคะ Revo ตัวหัวเดี่ยวนะคะ 2.4 J Plus นะ
จ้ะ จ้ะ
ต้องบอกว่า J Plus เพราะว่า
เจพัทคืออะไรเจพัทคือเป็นตัวท็อป
มันเป็นตัว ท็อปของตัว J แล้วเป็นกระจกไฟฟ้า
เป็นกระจกไฟฟ้าเป็นปรับไฟฟ้า
นะคะเป็นปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าแล้วตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะถ้าฟรีดาวน์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท
จ้ะ
นะประมาณ 8,000 กว่าบาทละกันประมาณไม่เกิน 8,500 นะพี่เดือน
ค่ะ
โดยประมาณนะคะอันนี้ขอบอกในราคาที่กู้เต็มก่อนนะ บอกในราคากู้เต็มแต่ถ้าลูกค้าอยากจะดาวนะคะก็ สอบถามได้เลยเดี๋ยวจะได้คิดคำนวณในส่วนของค่าผ่อนให้เนาะอ่ะมาดูต่อนะคะสำหรับคันนี้เลย คอนโซลด้านหน้าเห็นไหมคะเป็นยังไงบ้างใหม่เอี่ยมแกะกล่องมากแล้วตัวนี้ถึงจะเป็นตัว J แต่เขามาเป็น J Top นะคะก็คือ เป็น J Plus ตัวมี Airbag แล้วทั้ง2ลูกวิทยุของเขาเป็นตัวใหม่แล้วเป็นตัวเหมือนตัว Revo เนาะ
จ้ะ
เป็นวิทยุใหม่นะคะปุ่ม AUX หรือปุ่ม USB ทุกอย่างมีครบ นะตัวนี้สามารถบลูทูธได้ telephone ได้นี่โทรศัพท์ได้
อือฮึ
นะคะโทรเข้าโทรออกวางสายได้ทุกอย่างนะคะตัวนี้ไมล์อีกย้ำอีกรอบอยู่แค่
ค่ะ
32,000 โล 32,000 โลนะคะคันนี้นะฟังก์ชันทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเกียร์ตัวนี้มาใหม่แล้วนะคะต้องบอกว่า ตัวนี้มานี่6 speed พี่เดือน
6 สปีดค่ะ
นะตัวนี้เกียร์6 speed นะจ๊ะเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual 6 speed เป็นเครื่องดีเซลนะคะลูกค้าขาใครเนาะกำลังมองหารถที่จะเอาไปวิ่งงานที่เป็นตู้แห้งนะแนะนำคันนี้นะคะ 449,000 บาทเนาะเพราะว่าได้ตู้ใหม่ตู้มือหนึ่งแล้วก็ได้รถที่ปีใหม่ด้วยไมล์ก็แค่ 32,000 โล สบายๆลูกค้าขาคันนี้คุณขับไปอีกยาวนานแสนนานไม่ต้องซ่อมต้องบอกว่าไม่ต้องซ่อมเลยเนาะใช้ได้อีกนาน สำหรับเบาะของเขาก็จะแยกตัวออกมาแล้วเนาะเบาะใหม่มากเป็นเบาะหนังแล้วนะตัวนี้จะทำมาเป็นเบาะหนังแล้วไม่มีแล้วนะ เบาะผ้าเบาะอะไรไม่มีแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะคะลูกค้า เนาะฝากลูกค้าด้วยนะสำหรับ Revo คันนี้ที่เป็นตู้ทึบนะคะเมตรเท่าไหร่นะพี่เดือนความสูง
เมตร 80ค่ะ
ตัวนี้ standard เมตร80นะคะลูกค้าขาสามารถที่จะ ใช้งานวิ่งงานคุณมีสัญญาเนาะมาเลยจัดไฟแนนซ์ได้ตอนนี้รีบนิดนึงนะคะจะปิดปีใหม่แล้วขออนุญาตเซ็นไฟแนนซ์ก่อนวันที่25ขอย้ำก่อนวันที่25นะคะคุณจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้แต่ถ้าคุณจะซื้อสดยินดีมาวันที่30 31ก็ยินดีนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
Toyota Revo นะคะปี 2019 2.4 J Plus นะคะราคาพิเศษในไลฟ์สดนี้เลยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานแล้วก็เพิ่งติดตู้เมื่อวานนี้นะคะราคาอยากเปิดราคาพิเศษไปเลยนะคะ
จ้ะ
449,000 บาท
449,000 บาทเท่านั้นเองได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ที่สำคัญตู้ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูไม่ออกเลยวิ่งถนนไม่รู้หรอกว่าเป็นมือสองนะคะตัวนี้นะ
ถูกต้อง ใช่เนาะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะรถเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เองเพราะว่าถ้าเราได้ไลฟ์สดแล้วเนี่ยไปไว
ค่ะ จ้ะ อ่าฮะ ไปไวมาก
มากๆเลยนะพี่เดือน
นะ เดี๋ยว
อ่ะสำหรับอันนี้ตู้
ช้าอดแน่นอนนะคะ
ใช่ตู้ทุบตู้แห้งแล้วนะคะมาอีกคันหนึ่งสำหรับใครที่กำลังวิ่ง รถนะคะวิ่งรถที่เป็นต้องใช้เกี่ยวกับรถตู้เย็น
ความเย็นรถทำความเย็น
แล้วตัวนี้ของเรามีแบรนด์ด้วย
ใช
ตู้เย็นของ
่
MPC Cool
MPC อย่างดีเลยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
นะ ใช่เผื่อใครอยากสนใจนะคะเพราะว่าบางขนส่งหรือว่าบางบริษัท
อือฮึ
ขอต้องเป็น MPC Cool เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เนาะต้องเรื่องนี้เลยนะคะมาคันนี้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
มาพี่เดือคันนี้รุ่นอะไรยังไงเอ่ย
ตัวนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo เหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้อ่อนกว่านั้นปีหนึ่ง
จ้ะ
แก่กว่านั้นปีหนึ่ง <laughs> พูดผิดนะต้องแก่กว่าปีหนึ่งตัวนี้ปี 2018 นะคะตัวนี้นะปี 2018 เครื่อง 2.4 พัดเหมือนกันนะคะเป็นตู้เย็นตู้ทำความเย็นนะคะและที่สำคัญติดลบ 18 องศานะคะใครที่ใช้ติดลบเยอะๆต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องวิ่ง
โอ้โห
18 องศาหมดแต่มันสามารถปรับอุณหภูมิได้
ใช่
ท่านจะวิ่งเท่าไหร่ก็ได้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ได้คือมันสามารถปรับได้ตั้งแต่ 1 จนถึงติดลบ 18 เลย
ถูกต้อง
นะคะตรงนี้
นะคะอันนี้นะคะแนะนำนิดนึงเนาะสำหรับใครที่เอาไปวิ่งแช่ไก่แช่เนื้อนะคะหรือว่าแช่อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ความเย็นหรือแม้กระทั่งถึงขั้นติดลบคันนี้สามารถติดลบได้เลยลูกค้าขาเพราะว่ารถก็ปีใหม่
จ้ะ ใช่ค่ะ
ตู้ก็ใหม่นะเดี๋ยวเราพาไปดูตู้กันนิดนึงเนาะสำหรับตัว
ค่ะ
body ของเขาเหมือนเดิมเหมือนกันทั้งสองคันเลย
เหมือนกันอยู่แล้วนะคะตรงนี้
แค่ปีเขา แก่กว่าปีหนึ่งก็คือปี 2018 แค่นั้นเองนะคะราคาเท่าไหร่นะคะพี่เดือนคันนี้
ราคาแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะ
549,000 บาทลูกค้าขาปี 2018
ลูกค้าเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวได้นะตัวนี้นะออกรถขั้นต่ำนะอย่างน้อยนะตัวนี้นะมันจะใช้เงินอยู่ประมาณไม่กี่หมื่นจริงๆนะตู้เย็นมันต้องใช้เงินเป็นแสนแต่ของเราใช้ไม่เกิน
ใช่
50,000 นะตัวนี้นะใช้เงินไม่เกิน 50,000 นะตู้เย็นปกติเข้ามาบางคนมีมา 150,000ยังไม่สามารถออกได้
ถูกต้องค่ะเนาะ
นะแต่ตัวนี้ใช้เงินไม่เกิน 50,000 ออกได้เลยนะเครดิตดีๆมาดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่
ใช่ค่ะเนาะมาพี่เดือนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนาะ
2.79 นะคะตัวนี้นะ จ้ะ
มา body ของเขาเหมือนเดิมค่ะกระจังหน้านะคะแล้วก็กระจกมองข้างหรือว่ามือจับนะคะทุกอย่างเป็นสีดำ
ค่ะ จ้ะ
สีดำทั่วไป standard อยู่แล้วลูกค้าขา
อือฮึ ตัวนี้มีไฟตัดหมอก
ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาแล้วพี่เดือนต้องบอกว่าตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาแล้ว
เรียบร้อยจ้ะ พร้อมมากนะคะ
ถ้าวิ่งต่างจังหวัดหรือว่ามีหมอกนะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเนาะต้องบอกว่าไฟตัดหมอกช่วยคุณได้เยอะนะคะในช่วงของที่มีหมอกหรือว่าต้องใช้ไฟตัดหมอกนะลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มแล้วมา ตัวนี้ก็มีทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะก็คือ
เดินด้านไหนเดินด้านโน้น
ด้านนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าด้านนู้น
เดินไปด้านนี้แล้วกัน
มันจะแคบๆนิดนึง
โอเค
นะคะอันนี้ให้ดูมาเรื่อยๆเนาะกันศาสตร์ทุกอย่างก็มีหมดแล้วนะคะมือจับกระจกนะคะทุกอย่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำเนาะ
อ่าฮะ
และที่สำคัญวันนี้เราอยากจะให้ดูเรื่องตู้นะพี่เดือน
ค่ะ
อยากมานำเสนอในส่วนของเรื่องตู้นะคะนี่
ตู้ของเรานะคะตอนนี้
สำหรับคันนี้นะตู้ MPC Cool ค่ะลูกค้าขา MPC Cool นี่ แข็งแรงทนทาน
เนี่ยค่ะ ค่ะเป็นตู้สแตนเลสอย่างดีนะคะตัวนี้ความเย็นติดลบนะ
ข้างในเป็นสแตนเลส ไป
เย็นไวแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะเนี่ยสแตนเลสอย่างเงี้ยคือมันจะสามารถเนี่ยมันรอบคันเลย
ใช่ใช่
บางคันมันจะมีแค่ที่พื้นด้านข้างไม่มี หลังคาไม่มีแต่ตัวนี้มีหมดเลยคือทั้งตัวรถเลยทั้งตู้เลย
ถูกต้อง
นะมันจะเก็บความเย็นได้ดีมากนะคะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะและพี่เดือนดูนะ ดูตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เขานะ แอร์ใหม่นะลูกค้า ตัวนี้ใหม่จริงๆนะ ตู้ใหม่แล้วก็แอร์ก็ใหม่นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ติดลบแน่นอน ใครหารถติดลบนะ
จ้า
ไม่ต้องไปหาที่อื่น มาที่นี่ค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ มีให้ตั้งแต่ ไม่ติดลบจนกระทั่งติดลบ
ใช่ค่ะสามารถเลือกได้อุณหภูมิห้องเหมือนกับตู้เย็นเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะเรามีให้เลือกหลายแบบแต่ถ้าจะเอาเย็นติดลบก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
และไม่ได้มีแค่คันเดียวมีเกือบ5คันแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะมาเลยได้สิทธิ์แค่5คนเท่านั้นนะเพราะมันมีแค่5 คันนะถ้ามา10คันต้องจับฉลากแล้วถ้ามา 10คนต้องจับฉลากแล้วเพราะรถเรามีแค่5คันและที่สำคัญเพิ่งมาพร้อมกันนะตรงนี้นะคะมีบางคันติดจองไปแล้วด้วยนะคะตัวนี้
เออ เยอะเยอะเยอะ อาคันเนาะ จับฉลาก จับฉลากกันนะ ใช่ เนาะไม่ต้องห่วงว่าคนเก่าเขาทำอะไรคนเก่าขายหมูแน่นอนค่ะเนาะเพราะว่าวิ่งเบทาโกด้วยยังมีป้ายติดอยู่เลยต้องบอกว่าอันนี้ติดลบแน่นอนเพราะว่าขนหมูขนเนื้อ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังไงต้องใช้ติดลบเพราะว่าถ้ายิ่งคุณวิ่งกับเบทาโก
อ่าฮะ อ่าฮะ
การวิ่งกับเบทาโกยังไงก็ต้องติดลบแน่นอน
จ้ะ
นะคะไม่ต้องห่วงเลยเนาะนำเสนอนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นติดลบเปิดเข้าออกง่ายด้วยนะ
อ่าฮะ ค่ะ ง่ายมากเฮ้ยเปิดง่ายจริงอันนี้แต่ตอนแรกเราก็
ตัวนี้เปิดง่ายจริงบางทีนี่เราจะเปิดทีนี้เปิดยากมาก
ยังไงวะ ใช่แต่ต้อง
เนาะอ่ะ
รู้เทคนิคการเปิดแต่ง่ายมาก
ใช่ตัวนี้นะคะลูกค้าหาแม่กุญแจ
สามารถล็อกได้
ล็อกได้อีกหนึ่งชั้นนะคะ
อ่าฮะ
เนาะเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างเขาแข็งแรงทนทานมากนะ
ค่ะ นะเหล็กสแตนเลสสแตนเลสทุกอย่างอย่างดีเหล็กอย่างดีหมดนะคะตัวนี้นะ
ใช่ นี่
นี่มีกันชน
จะเรียกว่ากันชนไหมพี่เดือน
หรือที่กันชนได้วางของได้พักสินค้าเพราะ
เนาะ เพราะว่ารถมันสูงบางทีเราจะต้องวางตรงนี้ก่อน
ถูกต้อง ต้องพักก่อน
พักก่อนเพื่อความ
ยกมาพักสินค้าก่อนตรงนี้
เหนื่อยใช่
แล้วค่อยยกเข้าข้างในถ้ายกทีเดียวเลยไม่ไหวนะคะตัวนี้นะ
นะคะ หนักหนักหนักนะ
หนักมาก
เนาะที่เหยียบทุกอย่างเป็นสแตนเลสหมด
เป็นสแตนเลสขออภัยนะคะขอเหยียบให้ดูนี่ค่ะ
ลูกค้าขาขออภัยนะเป็นสแตนเลสนะ
อย่างดี
ไม่ใช่กันชนแบบว่ารถกระบะทั่วไป
ใช่ และมีรอยขีดขีดกันลื่น
ใช่
กันสนิมกันลื่นแต่พวกนี้
กัน
กันสนิมได้ดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะตัวนี้ไม่เป็นสนิม
แล้วก็กันลื่น เวลาเรายกของเปียกมันต้อง
เปียกมันจะลื่น
ของที่สดมันต้องเปียกต้องลื่นมันจะมีแต่เนี่ยเขาทำมาให้อย่างดีกันลื่นได้ดีเลยนะคะตัวนี้นะ
ถูก ใช่ ถูกต้องนะคะเนาะสำหรับคันนี้เนาะพี่เดือนราคาก็ถูกนะ
จ้ะ ถูกมากๆราคา
ต้องบอกว่าปี 18 อ่ะ
ปี 2018 นะคะตัวนี้ได้ตู้เย็นทั้งหมดเลยแต่ถ้าเราไปทำที่ป้ายแดง บอกได้เลยมี 2-3 แสนก็ออกไม่ได้
ใช่
นะมี 2-3 แสนก็ออกไม่ได้นะคะแต่ตัวของเราตัวนี้มีแค่
นะคะ
50,000 สามารถออกได้เลย
ออกได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์มีให้คุณเลือกมากกว่า
นะคะ ใช่ค่ะ
5 คันนะสำหรับตู้เย็น
ใช่เฉพาะแบบรูปแบบนี้รุ่นนี้5 คันไม่รับตัวอื่น
ใช่ ไม่นับตัวอื่นเอาตัวนี้เอาตัวนี้อย่างเดียว
ถ้าตัวอื่นเรามีเกือบ 20-30 คันไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับตู้เย็นของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจรถ2คันนี้โทรหาพี่เดือนโทรหาพี่นุ้ยที่เบอร์ 0832222203 นะจ๊ะ
ค่ะ
นะ
เนาะฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในของคันนี้
นะ อ่ะค่ะ
พาไปดูด้านในของคันนี้ก่อน
ด้านหน้าด้านในค่ะ
เพราะว่าด้านในเขานะคะลองดูดิว่ามันเหมือนคันตู้ทึบหรือเปล่า
จ้ะ
อ่ะ ลองดูหน่อยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปเรื่อยๆก่อน แพนไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหพี่เดือนเหมือนกันแหละ
จ้ะ จ้ะ เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
มันจะไม่เหมือนกันตรงไหนล่ะมันก็จะไม่เหมือนกันตรงอุณหภูมิไง
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้นะคะ เนี่ยดูนะแผงประตูทุกอย่างสีดำสนิทแล้วก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น
จ้ะ
นะคะตัวนี้ก็แอร์แบ็กคู่แล้วเหมือนกันวิทยุทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดแต่ที่สำคัญอยากจะให้ดูว่ามันไม่เหมือนกันก็คือตัวนี้
ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวนะคะ มองเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไรมืดไหมนี่นะ ปุ่มเปิดปิดลูกค้าขาใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะคะตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะเราเปิดเลยเรา on ปุ๊บอยู่ที่24องศา ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่
ตัวนี้ ค่ะ
24องศาแต่ว่าต้องบอกก่อนนะรถที่เขาใช้ในการวิ่งห้องเย็นเนี่ยยิ่งวิ่ง มันจะยิ่งเย็น
ยิ่ง ไม่ถ้ามีของในรถอะเยอะมันจะเย็นไวแต่ถ้าวิ่งตู้เปล่ามันจะเย็นช้า
ใช่ มันจะเย็นไว ใช่นะคะ
นะอุณหภูมิจะลงไวก็ต่อเมื่อของเต็มตู้หรือมีของในตู้มีสินค้าในตู้
ใช่ ถูกต้อง
นะคะตรงนี้นะ
เนาะนี่เนาะมันจะค่อยๆรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะลูกค้าอันนี้เราเปิดให้ลูกค้าดูเนาะ ไฟตัดหมอกนะคะเขาจะมีปุ่มไฟตัดหมอกให้ต่างหากอยู่ตรงนี้เนาะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกันที่อื่นนะคะสำหรับเบาะเช่นเดียวกันนะคะจะเป็นเบาะหนังแล้วนะแต่ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์5 speed เนาะตัวนี้ไม่ใช่6 speed นะตัวนี้เป็นเกียร์5 speed นะคะ
จ้ะ
ฝากไว้ด้วยลูกค้าค่ะใครกำลังมองหารถตู้ทึบใครกำลังมองหารถตู้เย็นนะคะวันนี้นุ้ยกับพี่เดือนเอามาให้ดูแล้วมีแล้วนะคะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆทั้ง2คันเลย
อือหือ
เนาะเป็นรถที่วิ่งแล้วได้เงินนะคะเป็นรถที่มีสัญญาวิ่งปุ๊บคุณจะ ได้เงินแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ2คันนี้นะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะพี่เดือนเพราะว่าเป็นตัว J Plus
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมาที่ด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะ Toyota Hilux Revo ของเรานะคะ ตู้เย็นที่นำเสนอตะกี้นะ ราคาแค่ 549,000 บาท ตัวนี้ถ้าออกรถ 50,000 ใช้ค่างวดอยู่ประมาณแค่ประมาณ 10,000 นะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนแค่ประมาณ 10,000 เท่านั้นเองนะ แต่สามารถหาเดือนเดือนหนึ่งหาได้เป็นแสนนะคะ ตัวนี้เนาะ
เยอะ
คุ้มแน่นอนหากค่าใช้จ่ายออกยังไงก็เหลือๆนะ มีเงินเหลือจุนเจือครอบครัวแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะ
เนาะยิ่งเจ้าของบริษัทเนี่ยต้องการเลย
ใช่ค่ะ
หาเพิ่มเนาะหาเด็กมาวิ่งเพิ่มหรือถ้าใครอยากจะมีสัญญาก็เอาไปวิ่งร่วมกับเบทาโกหรือบริษัทอื่นๆได้โรงน้ำคงน้ำแข็ง
อือฮึใช่ค่ะ จ้ะ อะฮะ
สามารถใช้ได้นะคะลูกค้าอ่ะฝากไว้ด้วยทั้ง2คันเนาะคันแรกที่เรานำเสนอไปนะคะปี
จ้ะ
2019 รถตู้ทึบตู้แห้งนะ
ค่ะ
เมตร80นะคะสูงเมตร80เนาะเป็นตู้มือหนึ่ง
จ้ะ อะฮะ มือหนึ่งเลย
นะคะแล้วก็รถปี 2019 ราคา 449,000 บาท
อืม จ้ะ
เนาะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่เดือน
ค่ะสำหรับคันนี้เป็นRevo นะคะแต่ตัวนี้เป็นตู้เย็นมานะคะตู้เย็นนะอุณหภูมิติดลบ18องศานะคะตัวนี้สามารถติดลบได้นะวิ่งได้นะคะของสดของ
ตู้เย็น
ทุกอย่างที่ต้องแช่แข็งแช่ฟิตก็ต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้นะราคาของเราแค่ 549,000 บาทเท่านั้นได้ปี 2018 นะคะตัวนี้เครื่องยนต์
ใช่ค่ะ
2.4 นะจ๊ะตัวนี้นะออกรถใช้เงินแค่ 50,000 เองนะคะตัวนี้นะค่างวดตกอยู่แค่ประมาณ 10,000 ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะตัวนี้นะ
ดอกเบี้ยก็ถูกถูก
ใครที่มองหามองจะใช้อยู่นะแนะนำเลยโทรหาพี่เดือนโทรหาพี่นุ้ยนะคะที่เบอร์
มา
0832222203 นะคะ
ใช่ค่ะ
จะโทรมาได้เลยนะโทรเข้ามานะยินดีนะคะโทรได้ตลอดเลยว่างตอนไหนโทรตอนนั้นนะคะสำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่นุ้ยนะ
จ้ะ
ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้
ใช่
นะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ช่วงบ่ายเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ